ห้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลงล่างค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ดล็อกหลัง นิดเดียวนะคะนิดเดียวนะ ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะต่อมา หก เยอะสี่ ห้า หก เจ็ดแขนลง ขาก็หลังนั่นเองหัวขาล็อกแขนถูกต้องน้ำตาล ห้า หกใช้แขนห่วงเจ็ด ไม่ได้สี่ล็อกแขนนะล็อก แขนนี้ไปนะ ปอด ปอดปอดแขนให้สุด ไปที่ปวดไหล่นะ เฮ้ย ไป ในเจ็ด แปด สุดท้าย พัดเลยค่ะ พัดเอว ค่ะ หนึ่ง สอง สามเส้นสี่เส้นห้า หก แปดเห็นตัวนะคะเปลี่ยนทาง หนึ่ง สองเส้นละ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด วัดที่ แปด หนึ่ง สองเร็ว สามเร็ว สี่ ห้า หก เจ็ดเก่งมากค่ะเก่งมาก